จากอดีตจนถึงปัจจุบันกองทัพอากาศได้ก้าวสู่ 88 ปีแห่งความเป็นเลิศบนท้องฟ้า การควบคุมท้องฟ้าด้วยความแม่นยำที่ไม่มีใครเทียบได้ การพัฒนากำลังทางอากาศเพื่อปกป้องประเทศชาติของเรา รักษาความปลอดภัยทุกพรมแดนปกป้องทุกโดเมน พร้อมรับอนาคตแห่งพลังอวกาศ เราร่วมกันยืนหยัดเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 88 ปีกองทัพอากาศไทยแห่งอธิปไตยทางอากาศ กองทัพอากาศไทยจะเฉลิมฉลองครบรอบ 88 ปีด้วยการแสดงทางอากาศอันตระการตาณกองบิน 6 ฐานทัพอากาศดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันที่ 7 และ 8 มีนาคม 2568 โดยจะมีการแสดงเครื่องบินขับไล่ของไทยและกองทัพอากาศจากต่างประเทศ งานแสดงทางอากาศครั้งนี้จะมีกองทัพอากาศจากหลายประเทศเช่น กองทัพอากาศจีน กองทัพอากาศอินเดีย กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา และกองทัพอากาศสิงคโปร์ โดยมีไฮไลท์บางส่วนได้แก่ กองทัพอากาศไทยแสดงการบินเครื่องบินขับไล่ F-16 เครื่องบินขับไล่ Gripen และ T-50TH เตรียมตื่นตาตื่นใจไปกับการแสดงบินผาดแผลงสุดยิ่งใหญ่ตระการตาจากหมู่บิน August First ของขวัญสุดพิเศษจากกองทัพอากาศจีน เครื่องบินผาดโผน Surya Kiran เข้าร่วมในการเฉลิมฉลองจากกองทัพอากาศอินเดีย สหรัฐอเมริกามาพร้อมกับเครื่องบินขับไล่ F-35A Lightning II และ F-16CD Fighting Falcon พร้อมด้วยเครื่องบินเติมเชื้อเพลิง KC-135 และสิงคโปร์แสดงการบินด้วยเครื่องบินรบ F-15SG และ F-16CD Fighting Falcon พร้อมด้วยเครื่องบินเติมน้ำมันทางอากาศ Airbus A330 Multi-Role Tanker Transport นอกจากนี้ผู้ชมจะได้ทดสอบเครื่องจำลองสำหรับเครื่องบิน Gripen E-Jet ซึ่งจะช่วยให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าการบินเครื่องบินขับไล่ขั้นสูงเป็นอย่างไร การแสดงทางอากาศเปิดให้สาธารณชนเข้าชมได้และขอแนะนำให้ผู้เยี่ยมชมมาถึงเร็วเพื่อให้ได้ที่นั่งที่ดีที่สุดและหลีกเลี่ยงการเข้าคิวยาว วันครบรอบ 88 ปีกองทัพอากาศไทยถือเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการบินและครอบครัวแล้วเจอกันในวันที่ 7 และ 8 มีนาคม 2568 ณ กองบิน 6 ฐานทัพอากาศดอนเมืองกรุงเทพมหานคร